วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง ผมจะเล่าพอคร่าวๆให้ฟัง ประวัติวัดบางพลีใหญ่ใน มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานเริ่มต้นจาก เดิมวัดพระพลาชัยชนะสงคราม
ตอนนี้เวลา
สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
14:11 อากาศกำลังร้อนเลย
เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ
เดี๋ยวญาติโยมจะดื่มน้ำเย็นๆน้ำดื่มน้ำสะอาดน้ำตราเร
ภายในพระอุโบสถประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย
ผ่านแผงคนตราเรระบบผ่านการฆ่าเชื้อผ่านการกลั่นกรองด้วยระบบออสโมซิส
ที่อัญเชิญขึ้นจากคลองสำโรง เนื่องจากมีวัดบางพลีใหญ่กลาง ตั้งอยู่ด้านนอก
สะอาดปลอดภัยน้ำดื่มน้ำสะอาดน้ำตราเร
จึงมีการเรียกวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ซึ่งอยู่ด้านในว่า
จะเข้าไปไหว้จะเข้าไปปิดทอง
วัด บางพลีใหญ่ใน หรือวัดหลวงพ่อโตมาจนถึงปัจจุบัน
จะกราบนมัสการองค์หลวงพ่อโต เรียนเชิญบูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง
ประวัติความเป็นมาเดิมวัดพระพลาชัยชนะสงคราม สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ชุด ทีละ 20 บาท
เมื่อมีการสร้างวัดบางพลีใหญ่กลางวัดพระพลาชัยชนะสงคราม
ก่อนที่ท่านจะเดินเข้าไปในเขตกำแพงแก้วพระอุโบสถ
จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางพลีใหญ่ใน
รองเท้าก็ถอดฝากไว้กับทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการ
ประมาณ 200 กว่าปี หลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยลืมเนตร
มาด้วยกันก็ใส่ ลงในตะกร้าเดียวกัน รับเอาบัตรรับเอาหมายเลขไปด้วยขาฝากท่านชื่อบัตรท่านชื่อหมายเลขท่านก็ได้รับรองเท้าฟรี
ได้ลอยน้ำมาตามลำคลองสำโรง และชาวบ้านได้ร่วมกันอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัด
ไปจุดธูปไปจุดเทียนกล่าวคำนมัสการหลวงพ่อโตแล้ว
ลักษณะองค์พระเป็นสำริดหน้าตากว้าง 3 ศอก1 คืบ
แผ่นทองที่อยู่ในมือท่าน
ความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน
ให้ถือเข้าไปภายในพระอุโบสถ
และเชื่อว่ามีพุทธคุณทางด้านการรักษา
ไป ถวายแผ่นทองเพื่อปิดองค์หลวงพ่อ
โรคภัยไข้เจ็บ วัดบางพลีใหญ่ใน
องค์หลวงพ่อโต
มีประเพณีรับบัว
ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ
ในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี
วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงแห่งนี้
จะมีการจัดงานประเพณีรับบัว
เป็นปูแผ่นทอง
ที่มีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก
ชายทุกเฉลี่ย
มาทำบุญไหว้พระหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมา องค์นี้นะครับ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเป็นพี่คนรองนะครับ รองมาจากองค์หลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทร องค์นี้จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง องค์จริงประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ ทางวัดบางพลีใหญ่ใน ได้นำองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง มาประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้ผู้มีจิตศรัทธา เข้ามากราบไหว้บูชามาทำบุญนะครับ ที่ด้านในพระอุโบสถหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน เรื่องลงเรื่องเล่าตำนานหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องที่ลอยน้ำมา พี่คนโตก็คือองค์หลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นั่นมันเป็นตำนานเรื่องเล่า ว่ามีชาวประมงไปหาปลาที่แม่น้ำ แล้วก็เจอองค์หลวงพ่อบ้านแหลม ปางอุ้มบาทองค์นี้นะครับ แล้วก็นำขึ้นมา จนมาประดิษฐานอยู่ที่วัดเพชรสมุทรนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องเล่าตำนาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมา องค์หลวงพ่อโสธรก็ลอยตามน้ำมาเข้ามาในแม่น้ำบางปะกง จนผู้มีวิชานำมาประดิษฐานไว้ที่ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ และนี่ก็คือองค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ท่านก็ได้ลอยวกวนมาในคลองสำโรง จนผู้มีวิชาได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ ที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ นั่นก็เป็นตำนานเรื่องเล่ากล่าวขานกันมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เอาไว้ให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้ามากราบไหว้บูชา มากราบขอพรกันครับ ที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงนะครับ มากราบองค์หลวงพ่อโตองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมา
วันนี้เข้ามากราบไหว้บูชา องค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ วันนี้ มาทำบุญไหว้พระปิดทองไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิติ
เช ญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตรสตางค์
และครอบครัวของเราครับ วันนี้ก็ถือว่า คนมาทำบุญไหว้พระกันเยอะนะครับบริเวณนี้
ประจำวันเกิดตามกำลังวันของท่าน
เป็นที่
ท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวัน 6 ปางถวายเลข
กราบไหว้ บูชาองค์หลวงพ่อโตจำลอง
ท่านที่เกิดวันจันทร์กำลังวัน
ด้านข้างพระอุโบสถ ขององค์หลวงพ่อโตองค์จริงนะครับ
15 ปางห้ามญา หรือห้ามสมุทรท่านที่เกิดวันอังคารกำลังวัน 8 ปางไสญาติท่านที่เกิดวันพุธกลางวันกำลังวัน 17 ปางอุ้มบาทท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน
บริเวณนี้เป็นที่ ไหว้พระจุดธูปจุดเทียน ถวายดอกไม้ครับบริเวณนี้ ถวายดอกไม้บูชาองค์หลวงพ่อโต มากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโตครับ
กำลังวัน 12 ปางป่าเลไล
ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาวันนี้
วัดป่าหู ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังวัน
เข้ามากราบไหว้บูชากันเยอะครับ บริเวณนี้
19 ปางสมาธิ
มากราบไหว้องค์หลวงพ่อโต
ท่านที่เกิดวันศุกร์ทำให้เกิดความร่มเย็น
มาจุดธูปจุดเทียนปิดทองไหว้พระองค์หลวงพ่อโตครับด้านข้างพระอุโบสถนี้
สงบสุขในครอบครัว ทำให้มีที่อยู่อาศัยอยู่ ร่มเย็นเป็นสุขภายในครอบครัว
ตรงนี้บริเวณนี้คือที่ไหว้พระปิดทอง
ทำให้มีสง่าราศี มีคนรักและมีพลังที่ดีในบ้าน
ด้านข้างพระอุโบสถ หลวงพ่อโต
การบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันจะนำเรื่องดีๆมาสู่ชีวิตทำให้ชีวิตของท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไป
วัดบางพลีใหญ่ในครับ ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างเข้ามากราบไหว้บูชากันเยอะครับ วันนี้ ออกพรรษาก็ไม่ได้มาที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงครับ มากราบไหว้พระมาบูชาพระ มาไหว้องค์หลวงพ่อโตจำลอง วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง วันนี้ปีนี้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันเกิดตามกำลังวันของท่าน
เป็นครั้งที่3นะครับที่มากราบไหว้ปีนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้ครับ ขับรถมาแป๊บเดียวก็มาไหว้องค์หลวงพ่อโต
ท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวัน 6 ปางถวายเนตรท่านที่เกิดวันจันทร์กำลังวัน
บางทีก็ไปไหว้องค์หลวงพ่อโสธรครับ มาทำบุญไหว้พระครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาทำบุญไหว้พระมากราบไหว้บูชา
15 ปางห้ามญาติหรือห้ามสมุทร
องค์หลวงพ่อโตกันครับ
ท่านที่เกิดวันอังคารกำลังวัน 8 ปางไสญาติท่านที่เกิดวันพุธกลางวันกำลังวัน17 ปางอุ้มบาทท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนหู
บริเวณนี้มาทำบุญไหว้พระปิดทอง เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตของเราครับ ให้มันมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต จะมีหลวงปู่ทวดจำลองครับ
ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังวัน
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีจำลอง
19 ปางสมาธิ ท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวัน
พระครู วิหารหรือหลวงพ่อเผือกจำลองครับลูก
21 ปางรำพึง สำหรับท่านที่ไม่ทราบวันเกิด
หล่อครับเอาไว้ให้เรามากราบไหว้บูชาปิดทองกันบริเวณนี้ครับ
ใส่บาตรพระเกศกำลังวัน9